โคเงินล้าน เลี้ยงง่ายหายจน เลี้ยงโคไม่ยากอย่างที่ใครคิด อย่างที่ชุมชนจังหวัดนครนายก ที่นี่แทบเลี้ยงโคเป็นอาชีพหลัก เพราะโคสามารถเลี้ยงได้ทุกฤดู กินง่าย อยู่ง่าย สร้างรายได้ สร้างรากฐานให้พี่น้องประชาชน
ที่นี่คือตำบลบางสมบูรณ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ส่วนใหญ่ทุกบ้านเนี่ยเป็นเกษตรกรแทบ 100% นะอาชีพหลักๆจะเป็นทำนาเลี้ยงปลาเลี้ยงโคที่สำคัญเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอาชีพดั้งเดิมสมัยปู่ย่าตายายบ้านไหนก็มีควายบ้านไหนก็มีวัววัวเนี่ยมันอาหารของวัวเนี่ยคือมันง่ายก็คือวัวกินหญ้ากินกวางกินกวางที่เราทำนา พื้นที่ที่นี่ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นพื้นที่น้ำเค็มขึ้นถึง พอช่วง แล้งเนี่ยพื้นที่ที่นี่จะเป็นน้ำก่อยถ้าเกิดไปปลูกผักปลูกต้นไม้เนี่ยเราจะขาดน้ำก็เลย หันมาเลี้ยงวัว ถึงตอนนี้นะครับ ราคาวัวเนี่ยจะตกต่ำราคาเนื้อถูกลงแต่ว่าเรายังมีรายได้ประจำจากการเก็บขี้วัวขายทุกวันนะครับก็ ขึ้นอยู่กับ เกษตรกรเนี่ยมีกำลังมีวัวเท่าไหร่ ถ้ามีเยอะก็ได้เก็บขายขี้วัวได้เยอะครับก็จะมีพ่อค้ามารับซื้อทุกวันก็สามารถสร้างรายได้รายวันให้ได้
เชื่อไหมครับว่าการเลี้ยงโคสามารถสร้างรายได้แบบรายวันจากมูลโคได้อีกด้วย
ปีนึงก็หลายตังค์นะเนี่ยเฉพาะขี้งัวเนี่ยปีหลายหมื่นเฉพาะขี้งัวไม่ขายตัวมันนะขายตัวไม่ได้เราขายขี้ก่อน <laughs> ไอ้ตากตอนเช้ามาเนี่ยลูกชายมันก็ตากออกมาตากก็เราก็เกลี่ย เดี๋ยวสองแดดฟ้าก็แห้งแล้วพอเยอะเดี๋ยวรถเข้ามาแล้วเราไม่ต้องไปส่งเรารถเข้ามาถึงที่เลย นี่ก็เพิ่งจะเอาไปเนี่ยยังนี่เพิ่งได้ใหม่ นี่แห้งไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวรถมาอยู่เรื่อย
ตอนนี้เกษตรกรที่เนี่ยเขาเริ่มพัฒนาจากวัวไทยดั้งเดิมมาเป็นวัวลูกผสมแล้วตอนนี้มีหลายเกษตรกรหลายรายที่เขาเลี้ยงเป็นบาร์มันลูกร้อยเลือดร้อยเนี่ยราคาตัวหนึ่งเนี่ยหลายๆแสนมีบางตัวเนี่ยที่เขาเลี้ยงเอาไปประกวดในสนามเนี่ยแล้วก็ราคาเป็นล้านก็มีครับ
1 ล้านครับ เมื่อแต่ก่อนเนี่ย มีคนก็มาขอเสนอให้1 ล้านแล้วลูกสาวไม่ขาย เป็นงัวที่สวยงามงัวประกวดครับ แต่ตอนนี้แบบว่าปล่อยมีลูกแล้วแล้วก็นี้ไม่อ้วนสวยเหมือนตอนที่ทำประกวด ตอนแรกผมก็เลี้ยงงัวธรรมดาเนี่ย แต่ทีนี้ว่าเห็นว่างัวพวกนี้มันราคามันแพงเลยผมก็เปลี่ยนจากพันนั้นมาเลี้ยงพันนี้ ว่ามันเราไม่เหนื่อยมากอะเราเลี้ยงงัวน้อยหน่อยแต่มันได้ราคา ตัวละ50,000แต่ตัวนี้มันได้100,000มันได้ครึ่งหนึ่งใช้เวลาน้อยฝ่า เพราะมันแค่ 7-8 เดือนก็ขายได้แล้ว ตอนก่อนก็เลี้ยงกุ้งมาหลังมาเลี้ยงไม่ค่อยได้แล้วก็ต้องหันมาเลี้ยงงัว
เป็นไงครับ วัวสามารถสร้างรายได้ สามารถพัฒนาสายพันธุ์เพื่อเพิ่มมูลค่า หากเรารู้และเข้าใจและใส่ใจ
เป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคนที่นี่ครับครับถ้าเกิดเราเนี่ยรู้วิธีการเลี้ยงวัวแล้วก็รักในอาชีพนี้รับรองครับเลี้ยงง่ายหายจน
โคเลี้ยงง่าย เลี้ยงได้หายจน